สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาดูฝนบ้านสมใจนะดูนะ ตกหนักมาก นี่น้ำหลังบ้านนะ ถ้าไม่กั้นอย่างเงี้ยมีสิทธิ์เข้านะ มีสิทธิ์เข้าหลังบ้านเลยนะ ตรงนู้นทางออกนะ ตอนเดือน11เดือน12สมใจว่าลอยกระทงหลังบ้านนี่ได้เลย เห็นไหม นานๆตกทีนะ แต่ตกเยอะ นี่ตกมาสัก 2-3 ชั่วโมงได้สมใจทำกับข้าว เพิ่งเสร็จ เพราะว่าฝนแรงเพราะว่าฝนแรงน้ำก็เริ่มแห้งแหละเพราะว่า มีทางน้ำลงไปนะข้างๆ น้ำจะไหลออกจากทางนี้นะไหลมาทางนี้เลย นี่ไปนู่นเลย ไปถนนเลยนะ เอาไปไหนไม่กึกแล้วน้ำ นี่เห็นไหม ไหลลิ่วเลย เห็นไหม นั่นทางน้ำมานะ ถ้าเราไม่มีทางน้ำให้นี่ ไม่ได้เลยนะ ท่วมบ้านเอาเลยเชียว อย่าว่าอยู่บนเขานะ ตรงนี้ก็เป็นโอ่งแตกที่สมใจทุบทุบทุบเอาไว้ เขาก็จะมุดใต้โอ่งนะ มุดไป ตกซะอึ่งอ่างร้องเลย นี่ยังไม่หยุดตกนะ ดูน้ำ ถ้าอยู่ที่ลุ่มนี่มีสิทธิ์ท่วมนะ ถ้าเจอน้ำแบบเนี้ย แต่นี่เผอิญว่าอยู่บนเขานะ น้ำก็จะไหลลงข้างล่าง ไหลไปไหนก็ไม่รู้นะ มันก็จะไหลลงไหลลงไหลลงไหลไปเรื่อยๆจ้ะ ไลน์นี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆที่มารับชมผลงานบ้านสมใจนะจ๊ะ สวัสดีจ้า